เงียบๆนะครับ สวัสดีครับ ผม Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิมนะครับ มาจากสระบุรี ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขออภัย มาจากปทุมธานี ขับรถขึ้นมาจากปทุมนะครับ เพื่อจะกลับบ้านขอนแก่นนะครับ กะเลยเห็นถนนมอเตอร์เวย์นะครับ สวยๆงามๆ อยู่ช่วงระหว่างที่จะขึ้น มุ่งหน้าจากพหลโยธินนะครับ ขึ้นมาเพื่อจะเข้าสระบุรี มาเห็นทางเบี่ยงเข้ามาตรงมอเตอร์เวย์นะครับ เป็นทางเลี่ยงเมืองสระบุรีนั่นเองนะครับ ก็เลยจะพา FC ไปติดตามดูว่าถนนมอเตอร์เวย์เลี่ยงเมืองสระบุรีนั้นจะสวยงามแค่ไหนนะครับ แล้วจะพา FC ตามไปดูนะครับ ครับ Winya เริ่มคลิปจากปั๊มบางจากนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองมอเตอร์เวย์ตรงสระบุรีนะครับ ถ้าเข้าเขตสระบุรีแล้วจะเห็นภูเขาทันทีนะครับ พี่น้อง ก็บ่งบอกว่าเป็นที่ราบสูงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะพาไปดูมอเตอร์เวย์ตรงนี้จะสวยแค่ไหน อยู่บนหัวผมนี่แหละ โอ้ ลูกอะไร แตงโมของขายเยอะแยะเลยนะครับ นี่ฮะ เราก็ได้ผลดีกับสะพานมอเตอร์เวย์ตรงนี้ก็คือ ได้ร่มเงาจากสะพานเองนะครับ นี่เห็นไหม สวยงามมาก ถ้าสะพานนี้เปิดวันไหนหรือถนนนี้เปิดวันไหน Winya ก็จะมาเกาะติดให้ FC ดูนะครับ อยู่บนหัวเรานี่แหละครับ เลนนี้ก็คือเลนขึ้นไปทางภาคอีสานเรานะครับ ทางโคราช เลนฝั่งตรงข้ามทางขวามือ Winya โน้นก็คือ ขากลับลงมาจากทางโคราช ไปบางปะอินนะครับ Winya ไม่ได้มาหลายปีนะครับ ถนนเส้นนี้ก็รู้สึกมาแล้วเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ ทางที่จะมาเชื่อมตรงนี้ ก็จะงงๆสักนิดหนึ่งนะครับ คนที่ไม่เคยมานะครับ ถ้าคนเคยมาแล้วก็คงไม่เป็นไร Winya เห็นความสวยงามตรงนี้อดใจไม่ได้ที่จะเก็บภาพไปฝาก FC นะครับ ตอนที่ Winya วิ่งอยู่เนี่ย ขณะที่ Winya ขับอยู่ตรงนี้ก็คือถนนเลี่ยงเมืองของเมืองสระบุรีนะครับ ด้านทิศตะวันออกของเมืองสระบุรีนะครับ บนหัวเราก็คือถนนมอเตอร์เวย์ด้านบนหัวเรานั่นเองนะครับ ที่มองเห็นอยู่ตอนนี้ อ่ะ ตามไปดูเรื่อยๆนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหน หรือมีการ ขยายยังไม่เสร็จมีไหมหรือเสร็จไปแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงจาก ข้าม ถนนพหลโยธินมานะครับ ที่เข้ามาสระบุรีนะครับ ยาวมาเลยนะครับ ยาวมาเลย ไปดูความสวยงามอยู่ตรงภูเขานั่นเอง เห็น ยูทูบเบอร์หลายช่องที่มาถ่ายเขาบอกว่า ถ้าถนนมอเตอร์เวย์เส้นนี้เสร็จแล้ว จะเป็นถนนที่สวยที่สุด นะครับ จะสวยแค่ไหนอย่างไร อีกไม่นานเราคงเห็นกันนะครับ ความสวยตรงที่ว่านะมันสวยยังไงเขาบอกว่าถ้าเราขึ้นอยู่ด้านบนนะครับ ตรงมอเตอร์เวย์ตรงเนี้ย นะครับ ด้านบนเนี้ย มันจะเห็นมุมสูงนะครับ เห็นภูเขาอย่างเงี้ยเห็นไหมภูเขาเนี่ย คือเหมือนเราอยู่ที่สูงมองลงมาที่ต่ำเนี่ย มันจะความสวยงามนั้นจะเกิดขึ้นนะครับ ให้เราเห็น ครับ ก็หลุดจากไฟแดง นะครับ หลุดจากไฟแดงตรงถนนเลี่ยงเมืองนะครับ มุ่งหน้าต่อไปอีกว่าข้างหน้าเราจะมีความสวยงาม ความประทับใจตรงไหนบ้างตามไปดูนะครับ ผมชอบใจตรงไหนนะครับ เราขับรถอยู่ตอนเนี้ย ถนนที่อยู่บนหัวเรานี่เป็นร่มให้เรานะครับ เย็นสบายเลย โอ้เป็นอะไรที่ คาดไม่ถึงนะครับ ว่าถนน สวยๆงามๆแล้วยังไม่พอทำความเย็นให้เราได้อีกสบาย อาศัยร่มได้อีกนะครับ โอ้โห ดูดิ พี่น้องสังเกตไหมข้างหน้าเรามันโค้งเห็นไหม เขาดัดได้อย่างกับดัดเหล็กไปงั้นนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมดูไหมความสวยโค้งตรงนี้เห็นไหม ทำดัดโค้งตามถนนไปเรื่อยๆถนน เลี่ยงเมืองเนี่ย ไปยังไงก็ตามไปอย่างนั้นเลยนะครับ เห็นไหม ดูดิ โอ้โห พี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่สิพี่น้อง ตรงนี้ตรงอย่างไม้บรรทัดเลยนะครับ ตรงหลิวเลยนะครับ ตรงสวยงามเลยทีเดียว นะครับ ภาวนาให้เปิดได้ปีหน้านะครับ ปีหน้าเราจะคงจะได้ ขับรถมาชม แล้วถ้าเกิดว่ามอเตอร์เวย์เส้นนี้เปิดวันไหนนะครับ Winya อีกคนหนึ่งที่จะ ต้องโผล่หน้าสลอนนะครับ อยู่แถวบริเวณนี้แหละ แน่ๆนะครับ เพื่อว่า ต้องมาเก็บภาพเก็บบรรยากาศ ให้พี่น้องดูแล้วก็ ขับรถขึ้นข้างบนถนนมอเตอร์เวย์ ให้ FC เห็นนะครับ นี่เห็นไหม ทีนี้มันไม่ตามเราแล้วนะครับ มันพุ่งตรงไปโน่นนะครับนู่นเพื่อนๆเห็นไหม ไปโน่นเลย โอ้โหไปยังไงวะเนี่ยนะครับ นั่นแหละสิ่งที่ Winya คิดเอาไว้ว่า เขาไปตรงนู้นแล้วเขาจะไปทะลุตรงไหนอย่างไรนะครับ Winya ไม่สามารถรู้ได้ ก็เลย รอนะครับรอจนกว่าว่าเขาจะเปิดให้พวกเราใช้กันนั่นแหละ ถึงจะ ไปติดตาม ดูนะครับ แต่ตอนนี้ ตามดูถนนเลี่ยงเมือง สระบุรีก่อนนะครับว่าจะไปโผล่ตรงไหนจะลงตรงไหนได้บ้าง ถนนเส้นนี้ ถ้า FC ไม่เคยมานะครับ ก็ติดตามดูที่ Winya พาเที่ยวนี่แหละนะครับจะได้รู้ว่า ถนนเส้นนี้ขึ้นจากไหนลงจากไหนนะครับ จะได้รู้กัน นะครับ FC ที่เคยผ่านหรือว่าพี่น้องเคยผ่านก็เป็นเรื่องธรรมดาของ FC นะครับที่เดินผ่านไปแล้วเคยเที่ยวแล้วอะไรแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาตรงที่ FC ไม่เคยมาก็ดูคลิป Winya กันแล้วกันนะครับ เป็นถนนเลี่ยงเมืองด้านทิศตะวันออกของเมืองสระบุรีนะครับ ตรงนี้ สวยงามมากสวยงามมากนะครับสวยงามมาก เชื่อได้ว่า FC หลายท่านก็คงเคยผ่านประจำนะครับ ถ้าใครเดินทางขึ้นมาจากทางกรุงเทพนะครับขึ้นมา ก็ได้ใช้บริการถนนเส้นนี้นะครับ ที่จะวิ่งไปโคราชได้ ไปลพบุรีได้ ไปนู่นภาคอีสานเราได้นะครับเส้นนี้ ครับ มันก็จะเป็นลักษณะเป็นป่านะครับป่ารกสักหน่อยข้างๆทางนะครับ มันก็เป็นธรรมชาติไปอีกอย่างหนึ่ง บางทีก็เห็นร้านอาหารแวบๆอยู่ข้างทางก็มีนะครับ คือลักษณะตอนนี้ที่ Winya ขับรถอยู่ขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ทางทิศเหนือ ด้านขวามือ Winya ก็จะเป็นด้านทิศตะวันออก นะครับด้านซ้ายมือก็ จะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับ ก็คือถ้า FC เคยมาก็จะรู้ว่า ถนนเส้นนี้ ถนนเลี่ยงเมืองเนี่ยเลี่ยงเมืองสระบุรีเพราะว่าไม่ได้เข้าตัวเมืองสระบุรีถูกไหมครับ รถก็จะไม่ติดถ้ารถเข้าตัวเมืองสระบุรีผ่านไปทางสระบุรี เลี้ยวขวาตรงถนนมิตรภาพ คือถนนมิตรภาพนี่จะเริ่ม จากสระบุรีเลี้ยวขวาขึ้นไปนะครับ แต่ Winya ไม่ได้ไปถ่ายให้ FC ดูนะครับเพราะว่า Winya ไม่ได้ไปเลนนั้นนะครับ ไม่ได้ไปถนนเส้นนั้นนะครับ ก็คือจะมาเส้นนี้นะครับ มาเส้นนี้ มาเส้นถนนเลี่ยงเมือง เพื่อมาติดตามมอเตอร์เวย์ช่วงที่เข้า ที่แยกมาจาก ถนนพหลโยธินเองนะครับ ติดตามไปดูเรื่อยๆนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง ก็อย่างที่เห็นนะครับ ถนนนี่สภาพสวยมาก สบายสบายรถไม่เยอะนะครับคำว่าถนนเลี่ยงเมืองเนี่ยรถจะไม่เยอะ นะครับ เพราะว่ารถจะเลี่ยงรถเข้าไปในเมืองเนาะ รถที่จะเข้าเมืองนะครับ ก็จะสบาย คือแต่ว่าถ้ามองว่าไกลไหมมันก็ไกลไกลกว่า ถนนสายหลักนะครับ ถ้าถนนสายหลักนั้นมันไม่ไกลมากเท่าไหร่หรอกเพราะมันเป็นถนนสายตรงถูกไหม ถนนเลี่ยงเมืองมันจะวิ่งรอบตัวเมือง เพื่อ หลีกเลี่ยงรถติด นะครับ คำว่าถนนเลี่ยงเห็นไหมฮะ ฟังให้ดีนะครับ ถนนเลี่ยงเลี่ยงอะไรเลี่ยงจราจรติดขัด เลี่ยงที่จะเข้าไปในเขตชุมชนถูกไหมฮะคำว่าถนนเลี่ยง นะครับ เลี่ยงเมืองก็หมายถึงเลี่ยงจากตัวเมืองนะครับ มีลูกพี่มาจอดอะไรรอข้างหน้า นะครับ ถนนเลี่ยงเมืองนั้นก็จะมีทางเจ้าหน้าที่มาคอยบริการเราอยู่นะครับ ยังไงก็ให้ ขับด้วยความเร็วพอประมาณนะครับ อย่าให้ขับเร็วมาก ถ้าขับเร็วมากเจ้าหน้าที่จะขอ คุยหน่อยนะครับ ขอคุยกับเราหน่อย นะครับมิฉะนั้นเราก็ใช้ ความเร็วให้พอประมาณนะครับ แล้วมันก็จะปลอดภัยกับเราด้วย ปลอดภัยกับคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกับเรานะครับ ร่วมกับเรา ถนนสวยงามมากนะครับ สวยงามมาก เห็นไหมถนนก็ถือว่า สวยงามแหละนะครับ FC หลายๆท่านก็คง ใช้บริการถนนเส้นนี้อยู่ประจำนะครับ บางท่านก็เคย ไม่เคยมาเลยอะไรนี้นะครับ มันก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านกับข้าวนะครับด้านข้างทางนะครับ จะมีบางจุดที่จะเปิดร้านอาหาร เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเพื่อว่าให้บริการ นักท่องเที่ยวหรือให้บริการ พี่น้องที่จะเดินทาง มาถนนเส้นนี้นะครับ มันก็ไม่ต้องกลัวครับว่าของกินนั้นไม่มีมีแต่ว่าแต่นะครับว่ามันเปลี่ยวตรงนั้นเอง คือเปลี่ยวนี่หมายถึงว่าไม่ใช่เปลี่ยวเข้าป่าเข้าดงแบบอย่างนั้นนะครับ เปลี่ยวรถไม่ค่อยมีนะครับรถน้อย คือทางเลี่ยงเมืองก็หมายถึงว่า เราไม่อยากเข้าตัวเมือง ไม่อยากไปร่วมที่รถติด ไม่อยากไปเขตชุมชนคนเยอะๆนะครับ ก็มาใช้บริการถนนเส้นนี้นะครับ เลี่ยงเมืองไปนะครับ นครราชสีมา 149 นะครับ ง่ายๆ สบายมีป้ายบอกนะครับอ่ะดูป้ายด้านบนหัวนะครับ ตรงที่หัวผมเนี่ย เห็นไหมสระบุรี ชิดซ้ายเห็นไหมฮะเพื่อจะเข้าตัวเมืองสระบุรีใช่ไหมนครราชสีมาต้องตรงขึ้นไปก่อนนะครับ ข้ามถนน มิตรภาพไปก่อนนะครับ ก็คือถนนมิตรภาพได้เริ่มจากตัวจังหวัดสระบุรีออกมานะครับ ที่เขาบอกว่าสระบุรีเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานั่นแหละครับนะเพื่อนๆ ที่เขาเคยเรียกกันเมื่อก่อน ไปไหนสระบุรีเลี้ยวขวาเนี่ยนะครับนะครับ นะครับป้ายโคราชเราก็เข้าซ้ายมือนะครับ ป้ายโคราชนะครับ ไปซ้ายมือนะครับ นครราชสีมานั่นเองนะครับ ไปซ้ายมือนะ ครับ นี่มาเลยมาเลยวิ่งมานี่เลยนะครับ บีดบีดมานี่เลยนะครับ ต้องดูให้ดีก่อนนะครับ ว่าเส้นไปโคราชไปยังไง ถ้าตรงไปโน้นจะไปเพชรบูรณ์สระบุรีนะครับ เห็นไหมเพชรบูรณ์สระบุรีเนี่ยโคราชจะออกตรงซ้ายมือนี่นะครับ เพื่อ ไปวนรถกลับเพื่อจะ ใช้ถนน มิตรภาพนะครับ ออกซ้ายมือนะครับ อย่าขึ้นสะพานตรงไปโน้นนะครับ ถือว่าไปไม่ถูกทางนะครับ พี่น้อง คอยระมัดระวังหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมนี่ฮะลูกศรบอกนะครับ โคราชต้องมาเส้นนี้นะครับ ออกมาเส้นนี้นะครับ ออกมาเส้นนี้เลยนะครับ นี่เลยสระบุรีต้อง สระบุรีนะอย่าออกไปนะครับสระบุรีออกซ้ายมือเห็นไหม เพื่อนๆดูนะครับสระบุรีต้องออกซ้ายมือสุดนะ เพื่อจะเข้าไปเมืองสระบุรีถูกไหมเราจะไปโคราชต้องมาขึ้นเส้นนี้ เพื่อลงไปเชื่อมกับถนน มิตรภาพนะครับนี่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนเพื่อนดูตามคลิปนะครับ สมมุติว่า FC ไม่เคยมานานๆจะมาสักทีเนี่ย จะสังเกตตรงที่โรบินสันเนี่ยนะครับนะขึ้นมาจะเจอโรบินสันเอง ตัวเมืองสระบุรีจะอยู่ด้านซ้ายมือเรานะครับ นี่คือถนนมิตรภาพนะ เราต้องไปลงเชื่อมตรงนั้นนะครับ ไปเชื่อมกับถนนมิตรภาพนะครับ เห็นไหมครับ ถนนเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยนะครับ ถ้าท่านไม่เคยมาอาจจะหลงทางไปได้ ถ้าหลงแล้วกลับยากนะครับ ไปกลับรถสิไกลเลยนะครับ ไกลมากๆ และจะเสียเวลาเราด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ ทางขวามือผมเนี่ยก็คือถนนมิตรภาพออกจาก เมืองสระบุรีออกมานะครับ เราก็จะออกวิ่งตรงไปเลยนะครับ ลงจากทาง เบี่ยงเข้ามาวิ่งตรงไปนู่นเลยโคราชนครราชสีมานู่นนะครับนะครับ นี่เลยนะครับ ไปอาราลาโรดนะครับเนาะ นี่ลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนนี้ Winya วิ่งอยู่ที่ถนนมิตรภาพนะครับ ถนนเส้นนี้คือถนนมิตรภาพแล้วนะครับ หมายเลขถนนมิตรภาพก็คือหมายเลข2นั่นเองนะครับ พี่น้องยึดไว้เลยว่าคือหมายเลข2มันจะงอไปทางไหนก็ตามไปตรงนั้นนะครับ หมายเลข2ท่านไม่หลงทางแน่นอนนะครับ นี่เลยครับ แต่ยังอยู่ในเขตจังหวัดสระบุรีอยู่นะครับ จังหวัดสระบุรีอยู่นะครับ นี่ครับเห็นไหม แก่งคอยตรงไป เห็นไหมจอกคู่ขนานหนึ่งประมาณ1 กิโลนี่ออกซ้ายมือไปนะครับ นี่นะครับ พอเข้ามาถนนมิตรภาพ รถก็เริ่มเยอะ อย่างที่เห็นนะครับรถก็เริ่ม มากขึ้นมากขึ้นเพราะว่า ถนนเส้นนี้วิ่งไปได้ถึง ประเทศสปป.ลาว เพื่อนบ้านเราด้วยนะครับ ก็ผ่านอะไรบ้างอ่ะถนนมิตรภาพ 1โคราชใช่ไหมครับ 2ขอนแก่น เอาเริ่มไล่จากจุดยอดอำเภอเลยนะครับเอาไล่ผ่านอะไรบ้าง คือ1ออกจากสระบุรีออกมาเนี่ย ก็จะผ่านแก่งคอยผ่านมวกเหล็ก ผ่านกลางดง เข้า อะไรครับตัวเมืองโคราชเมืองโคราชผ่านไปศรีดาผ่านไป เมืองพลผ่านไปบ้านไผ่ผ่านไปขอนแก่น น้ำพอง โนนสะอาดอุดรธานีผ่านโน่นแหละครับ ข้ามฝั่งโขงไปโน่นแหละครับถนนเส้นนี้นะครับ ผมหวังว่า FC ที่ติดตามคลิป Winya อยู่คงได้ความรู้บ้างนะครับนะ เดี๋ยวนี้มันง่ายสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ คนรุ่นใหม่สมัยปัจจุบันนี้เขาใช้ GPS จับ นะครับ แต่บางที GPS มันก็ โกหกเรานะครับเคยติดตามข่าวอยู่ว่า มันบอกให้วิ่งตรงไปอย่างเดียว บางทีลงคลองก็มีนะครับ เข้าไปทางตันก็มีนะครับ มิฉะนั้นก็ มันก็มีหลายเหตุผลนะครับที่เป็นอย่างนั้น จริงๆ ไม่ได้โทษ GPS นะครับ Winya ไม่ได้โทษ GPS ว่าเขาไม่ดีนะ เขาดี แต่สัญญาณที่ส่งมาที่ GPS น่ะมันไม่มี เพราะ Winya ก็เจอมาแล้วนะครับ พอช่วงที่มีสัญญาณ GPS มันก็บอกเราให้ตรงไป พอขับไปหน่อยช่วงสัญญาณไม่มี มันก็ไม่บอกเรานะครับ พอไปช่วงมีสัญญาณมันบอกให้เลี้ยวขวา ทั้งที่ไม่มีซอยให้เลี้ยวนะครับ จะเลี้ยวยังไงใช่ไหมพี่น้องนะ ต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ การใช้ GPS นะครับ มันก็มีหลายเรื่องหลายราวหลายประเด็นนะครับ ที่ต้องศึกษาเรียนรู้กันเนาะนะครับ Winya ใช้ถนนมิตรภาพอยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับ นู่นแหละ อาดลาดอาดลาดบ้านเกิดขอนแก่นเดินเด้อนะครับพี่น้อง Winya ก็ไม่มีอะไรมาก ก็อยากจะให้ FC เห็นถนนเลี่ยงเมืองสระบุรีนะครับ แล้วมาเชื่อมกับถนนมิตรภาพช่วงระหว่างสระบุรีโคราชนะครับ ก็อย่างที่ FC เห็นนะครับ Winya ก็หวังว่าคลิปนี้คงได้ประโยชน์กับ FC ไม่มากก็น้อยนะครับ หรือ FC ว่ามันได้ประโยชน์ได้ความรู้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าคลิปใหม่ๆขึ้นมา Winya กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนเพื่อว่าจะรับคลิปใหม่ๆที่จะให้ FC ติดตามนะครับ คลิปนี้ Winya ไม่มีอะไรมาก ก็ขอขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชม คลิปหน้าจะไปที่ไหนชมอะไรที่ไหนอย่างไร คอยติดตามดูนะครับเจ้านาย